สนับสนุนโดย Artofgolf Design Your Game PXG by Artofgolf
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับ Art of Golf อีกแล้วครับและช่วงนี้ครับช่วง Men Check In นะครับผมตอนนี้เราอยู่กันใจกลางกรุงเทพอีกแล้วก็คือทองหล่อนะครับผมพาท่านผู้ชมนะฮะมาดูธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งให้เช่าชุดราตรี นะครับผมธุรกิจนี้เนี่ยเจ้าของเนี่ยคือเป็นเซเลบชื่อดังเป็นดาราสาวสวยท่านหนึ่งเลยจะเป็นใครนั้นผมจะพาท่านผู้ชมไปดูตามผมมาเลยครับ โอ้โหในที่สุด
โห
ก็มาถึงแล้วนะครับผมยังไงก็พาท่านผู้ชมมาพบกับดาราสาวคนสวยคนนี้เลยครับคุณไอซ์
ค่ะ ค่ะ
อภิษฎา
อภิษฎาเครือคงคาไม่เป็นไรขอแนะนำตัวเองนะคะสวัสดีค่ะไออภิษฎาเครือคงคาค่ะ
ให้ โอเคเมื่อกี้เนี่ยตั้งใจเล่นมุกเลยนะเนี่ย
อ๋อเล่นมุกใช่ไหม
อันนี้เรียกว่าพามาถึงเรียกว่าเป็นธุรกิจหนึ่งของไอซ์ใช่ไหมอันนี้
ใช่อ่ะขอสวัสดีก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 ผม
ใช่ค่ะอันนี้เป็นธุรกิจที่จริงๆไม่ใหม่นะไอทำมาประมาณ6
ไม่ใหม่เหรอ
ปีละ
ว้าวปีแล้ว Celeb Closet
ใช่ชื่อ Celeb Closet นะคะตอนแรกอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินตอนนี้ย้ายมาที่ทองหล่อซอย23 แล้ว
เมเจอร์รัชโยธิน ใช่เมื่อก่อนเนี่ยไปกินข้าวไปดูหนังที่เมเจอร์รัชโยธินปุ๊บเราจะเห็นร้านอยู่ฝั่งซ้ายมือใช่
อ่ะฮะจะต้องเจอ ใช่แต่คือชื่อร้าน Celeb Closet นะคะ
อ่าฮะ
ก็ตรงตัวเลย เราอยากให้เป็นห้องเสื้อผ้าของเหล่า Celeb เพราะว่าร้านนี้เนี่ยมีเสื้อผ้าของเหล่าเซเลบแบบว่า
อือฮึ คือดาราเซเลบทุกคน
ใช่ค่ะคือ
มีเสื้อที่เคยใส่อยู่ในนี้
ถูกต้องสามารถมาเช่าแล้วแบบว่ามาใส่ชุดของเขาได้จริง
โอ้โหเลย บอกได้เลยว่าใครที่อยากจะสวยเหมือนคุณไอซ์เนี่ยนะ
ๆค่ะ
ก็เรียกว่าสามารถจะหาชุดที่เรียกว่าเป็นชุดเดียวกันได้เลยถูกไหมคุณไอซ์
ถูกค่ะ แต่คือตอนนี้เนี่ยด้วยทำมา6 ปี
อือฮึ
เราไม่ได้มีแต่ชุดแบบว่าโมเดลนางแบบอย่างเดียวเราก็มีชุดหลากหลายด้วย
อันนี้แหละที่ผมอยากจะถามแทนท่านผู้ชมเลยบางทีเนี่ยโอ้โหคุณไอซ์หุ่นดีขนาดนี้เนี่ยแล้วบางคนที่ถ้าเกิดหุ่นไม่ได้ดีเท่านี้อาจจะอ้วนนิดนึงแขนใหญ่นิดนึงเนี่ยมีชุดีไหม
อ่า ม มีหมดเลยคือเราทำมานานใช่ไหมคะเรารู้ปัญหาของแบบว่าเหล่าลูกค้าแบบเยอะอย่างบางคนอะไรเงี้ยแบบหุ่น
อืม ถูกต้อง
จะมีปัญหาเรื่องแขนเราก็ต้องแบบว่าใส่แบบไหนให้มันแบบว่าดูสวยหรือว่าดูตันอะไรเงี้ยเราก็ต้องใส่แบบให้ดูแบบว่าละหงขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าชุดราตรีเนี่ยนะมันเป็นชุดที่
อืม อือฮึ โอ้โหอันนี้สำคัญเลย
เอาง่ายๆคือคนทั่วไปเนี่ยมันเขาไม่ได้ใส่ทุกวันครั้งหนึ่งที่เขาจะออกงานเนี่ยแล้วเขาแบบว่ามาที่ร้าน
อือฮึ ถูกต้อง
Celeb Closet เนี่ยแล้วใส่ไปงาน เราก็อยากให้เขาสวยที่สุด เข้าใจมั้ยนานๆทีได้ออกงานนะเพราะฉะนั้นต้องสวยตั้งแต่หัวจรดเท้าจริงๆ
เดี๋ยวผมถามไอซ์นิดนึงเลยความเหมือนกับทำไมถึงเริ่มต้นทำธุรกิจนี้เนี่ยอยากจะรู้มากๆเลยทำไม
ค่ะ เริ่มต้นเลยนะธุรกิจนี้นะคะ
อืม
เริ่มมาจากว่าเฮ้ย ทำไมเสื้อผ้าเราเยอะแบบนี้เนี่ยอะไรเงี้ยแล้วเมื่อก่อนดาราเนี่ยใส่ชุดซ้ำไม่ได้
อืม ถูกต้องอันนี้แน่นอนเลยคุณลงภาพใน IG Instagram ครั้งหนึ่ง
ถูก
ถ้าลงซ้ำเนี่ยแฟนคลับ
ไม่ได้
inbox มาเลยใช่ไหม
ไม่แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะดาราแล้วไงทางบ้านอ่ะคนทั่วไปก็ใส่ชุดซ้ำไม่ได้เพราะว่าทุกคนมี
อือฮึ อ่าฮะ
Facebook Instagram เหมือนกัน
ถูกต้อง
เมื่อก่อนเนี่ยคนทางบ้านทั่วไปเนี่ยนะก็จะแบบซื้อลงทุนชุดหนึ่งแล้วก็เอาไว้ใส่เพื่อที่ทำงานแล้วกันกับเพื่อนที่เรียนอย่างน้อยใส่ได้สองครั้ง
อ่าฮะ แต่ตอนนี้
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นจะใส่ได้ครั้งเดียว
ลงโซเชียลไปปุ๊บก็คือจบเลย
ถูก
ก็ชุดนั้นก็เหมือนกับใช้ไม่ได้แล้ว
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยชุดแบบว่าค่อนข้างราคาสูง
อือฮึถูกต้องครับ
ในการคุณอาร์ตแบบว่าพยายามในการแบบว่าออกงานแต่ละทีเป็นไงคะ
ก็เรียกว่าบาดเจ็บ
หลักหมื่นแล้วแสนโอ
บาดเจ็บคือตอนนี้เนี่ยชุด
้ หลักหมื่นนี่ขั้นถูกนะ
ใช่ดีไซเนอร์ไทยตอนนี้ไอซ์เนาะดีไซเนอร์ไทยแพงมาก
แล้วเริ่มต้นที่ 30,000ถึงแสน
โอ้ยเหนื่อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราอยากให้แบบว่าทุกคนแบบว่าในเมื่อใส่ครั้งเดียวอะ
ถูกต้อง
อยากให้ห้องเนี้ยร้านเนี้ยเป็นเหมือนห้องเสื้อผ้าของคุณเองแล้วคุณก็เลือ่กเอาว่าเฮ้ยวันนี้เราไปงานนี้เราอยากใส่ชุดนี้
ใช อือฮึ
เราก็ในการราคาเช่าแค่ไม่กี่พัน
แล้วถามนิดนึงเมื่อกี้เนี่ยไอซ์ mention ไปว่าราคาเนี่ย30,000ถึงเป็นแสนเนี่ยเวลาเช่าให้ลูกค้าเนี่ย
อือหือ
ราคาเป็นยังไงบ้าง
อยู่ที่ 1,500 บาทถึง
ฮะ
5,000 บาท
1,500 บาทถึง5,000 บาทเท่านั้นเอง
เท่านั้น
โอ้โหผมบอกได้เลยว่าราคานี้ดีเลยนะ
ถูกมันแบบคุณผู้ชายก็ happy ใช่ไหมอยากพาคุณภรรยามาเลยใช่ไหม
ผมเนี่ย เรียกว่าครั้งหน้าเนี่ยต้องจองเลยว่าต้องมาที่นี่นะ
อ๋อ
ไม่ต้องพาผมไปเหมือนกับที่อื่นละปกติพาไปเอมบ
ถูกบอกว่า
s ซีพาไปที่เนี่ยเรียกว่าชำรุดทุกที
แล้วไงใส่ได้ครั้งเดียวเหมือนกัน
ก็สุดท้ายก็กองไว้
สามารถเอามาที่ร้านนี้ได้นะคะ
ยินดีเลย
จะได้แบบว่าคนอื่นจะได้มาใส่เพิ่ม
ตอนนี้มีปัญหาอีกอันหนึงเมื่อกี้เหลือบไปเห็นไอ้คือเนี่ยชุดแต่งงาน
ชุดแต่งงานเพราะว่า
เอออันนี้เป็นธุรกิจใหม่ไหมปกติ
ใหม่ค่ะไม่มีเพิ่งมีพอมาร้านเนี้ยเราก็อยากให้มี
เพิ่งมีเลยใช่ไหม
section ใหม่เพิ่มขึ้นมาเพราะตอนแรกเลยอ่ะ
อืม
จะคนจะยืมไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันเยอะสภาพของเราคือแบบ
อ๋อ
แนวประมาณแบบ เออราตรีหน่อยแต่ไม่แบบว่าอะไรมากสำหรับคนที่
อือฮึ จะ
ไม่ต้องการแบบว่าชุดแต่งงานเลยแต่
ถูกต้องเหมือนกับดูดีหน่อยอือฮึ
สุดท้ายเขาก็แบบสมมุติเขาจะถ่าย4เซตเขาก็อยากได้ชุดแต่งงานไว้ถ่ายพรีเวดดิ้งสักเซตหนึ่ง
เหมือนกับเสียเวลาครั้งหนึ่งได้ทุกอย่างเลย่ใช่ไหม
ใช เพราะว่าไม่งั้นแบบอ่ะได้ชุดราตรีที่นี่แล้วแต่ต้องไปดูชุดแต่งงานที่อื่นอีกแล้วอยากได้แค่ชุดเดียวบางทีบางร้านแพ็กเกจเขาก็ไม่ให้
อืม อืม เออถูกต้อง
ต้องเอา ตากล้องเอาอะไรของเขาด้วยเขาถึงจะให้เช่าเพราะฉะนั้นแบบ
ใช่ ส่วนใหญ่ร้านแต่งงานเนี่ยอย่างที่รู้เลยอย่างที่ไอซ์พูดเลยเมื่อกี้เหมือนกับถ้าชอบชุดอยู่ดีๆบังคับถ่ายพรีเวดดิ้งด้วย
อืม ใช่
ซึ่งจริงๆเรามีช่างถ่ายรูปอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งตรงนี้ตอบโจทย์ผมบอกได้เลยว่าตอบโจทย์ท่านผู้ชมทางบ้านเลยนะว่าเฮ้ย
ใช่ค่ะ
เรียกว่ามีร้านที่เรียกว่าไม่ยัดเยียดแพ็กเกจอะพูดง่ายๆ
บาง ก็คืออยากให้แบบว่าถ้าสมมติบางคนมันมีคอนเซปต์แบบว่าต้องการชุดราตรีแต่แบบว่าไม่เยอะมากแต่อยากได้ชุดแต่งงานหลักสักชุดหนึ่งถ่ายคู่กัน
อืม อืม ถูกต้อง ถูกต้อง
อันนี้เราก็มีให้เช่าด้วย
โอเคไอซ์เมื่อกี้เหลือบไปเห็นตรงนู้นโอ้โหชุดเยอะมากเลยให้ไอซ์พาไปดูหน่อยดิ
เยอะมาก นี่จะบอกว่าจริงๆมีชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนี่
มี3ชั้น
มีสามชั้นชั้นสามนี่คือเป็นโกดัง
อันนี้ง่ายๆเนี่ยความจริงเธอเหมือนกับเช่าที่นี่ไว้เนี่ยเป็นเพื่อเป็นที่เก็บเสื้อผ้าเธอเองใช่ไหม
ดูไม่ใช่อันนี้ของร้าน Celeb Closet หมดเลย
อืม
นี่นะคะมีทั้งหมดตอนนี้คือ1,000ชุดแล้วอะ
1,000 ชุด
พันกว่าชุด
ไอ้เราเสื้อผ้าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยถามหน่อยว่ามันมีหลายสไตล์มากเลยมีสไตล์ไหนบ้างไหนไอ้ลองบอกเราหน่อยสิ
เอาอย่างนี้ก็คือคนที่มานะคะนอกจากธีมสีที่แบบว่ามาถึงแล้วต้องการธีมสีนี้ค่ะก็จะมีแบบว่าพี่คะเรียบหรูดูแพงค่ะ
อ่าฮะ อืม เรียบหรูดูแพง
หรือว่าพี่คะจะไปรับรางวัลค่ะ
รับรางวัลก็มี
รับรางวัลหรือว่าพี่คะไปงานแต่งงานค่ะก็จะขอแบบหวานๆหน่อยหรือว่าพี่คะ
อือฮึ อือฮึ
จะแบบว่าต้องการความเผ็ดเซ็กซี่ค่ะงานนี้เนี่ยหนูต้องได้
คือเปรี้ยวแบบเผ็ดเผ็ดเข็ดเข็ดแบบไอซ์ก็มาก็มี
ถูกก็มาใช่แต่ว่าก็จะมีแล้วก็จะมีแบบ
อืม
หวานหวานค่ะงานมั่นเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกคนจะต้องมีคอนเซปต์ของตัวเองอยู่แล้วว่ามาเป็นยังไงแต่หลายคนนะก็จะมาเราไม่รู้ความต้องการของตัวเองว่าตัวเองใส่แบบไหนแล้วสวยรู้ไหมว่า
อืม อือฮึ อือฮึ
ผู้ช่วยไอเนี่ยเก่งมากเลยนะสามารถแบบดูหุ่นแล้วรู้ว่าคุณใส่แบบนี้ไม่สวยแล้ว
ถูกต้อง
ความจริงใจที่เขาให้กับลูกค้าทำให้ไอมีลูกค้าประจำเกิดขึ้น
อันเนี้ยสำคัญมากเลยนะคือผมบอกได้เลยว่าลูกค้าที่มาเนี่ยไม่ได้หุ่นเรียกว่าไม่ได้หุ่น perfect ทุกคนแล้วกันแต่สำคัญที่สุดเนี่ยครับต้องหาคนที่จริงใจแล้วบอกเรียกว่ารู้จริง
ถูก จริงใจ อืม
ในการเลือกชุดแล้วออกมาคุณจะถึงจะดูดีที่สุดใช่ไหมคุณไอซ์
ถูกค่ะก็คือบางทีนะไอ้ก็คุยพี่นี่ไปบอกเขาว่าแบบดูเตี้ยตันอ่ะเขาโกรธหรือเปล่าเขาบอกไม่ไม่คุณไอเขาชอบแบบ
เฮ้ย
เขาชอบคนต้องการรู้ความจริงว่าตัวเองใส่แล้วสวยหรือไม่สวยไม่ใช่แบบดีค่ะเอาเลยค่ะจะได้ปิดการขายเร็วๆแต่จริงๆแล้วพอเขาใส่ไปงานแล้วมันไม่ใช่อ่ะ
อ๋อ สวย ถูกต้อง ผมบอกได้เลยว่าสิ่งที่สำคัญนะที่ทำให้ Celeb Closet เนี่ยเรียกว่าเจริญเติบโตมาถึงทุกวันนี้นะ6 ปีใช่ไหมตอนนี้
ใช่
ก็เพราะว่าเนี่ยแหละครับคือความจริงใจที่มีมอบให้ลูกค้าแล้วกันเนาะใช่ไหมถึงให้เจริญก้าวหน้าถึงขนาดนี้
อืมใช่ ค่ะก็แบบอยากให้แบบเป็นเพื่อนอ่ะอยากแบบว่ามันเหมือนมาถึงแล้วห้องเสื้อแล้วก็แบบว่า
อือฮึ
รู้ว่าชุดมันเยอะแล้วไม่รู้จะเริ่มตรงไหนอะเรามาลองกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อ่า โอเค
แล้วก็ถ่ายรูปให้ดูว่าแบบเนี่ยเวลาถ่ายออกใส่ออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะบางทีคนลืมไง
เราจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อืมถูกต้อง
ว่าแบบใส่แล้วเป็นยังไงเราก็จะมีรูปให้ดู
ลองซะ 5ชุดก็หมื่นแล้ว
โอ้จริงเนี่ยค่ะก็จะมีแบบว่า
ถูกไหม อืม
หลายแนวเมื่อก่อนเลยนะเราจะมีแค่แนวแบบที่เราชอบ
อ่า แบบไอซ์ก็แบบเซ็กซี่หน่อยเนอะ
อ่าใช่ ใช่เมื่อก่อนเราจะแบบรู้สึกว่าทางร้านมันก็จะมีแบบเรา
แบบไอซ์
จนตอนหลังเรารู้สึกว่า
เฮ้ย
เราเคยอยู่ร้านแล้วมี พี่บางคนเข้ามาแล้วบอกไม่มีสไตล์นี้เลยเหรออะไรบอกก็มีนะคะแต่มีแค่แบบไม่กี่ตัวอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกแบบ
อ่ะถูก ใช่ คือบางคนผู้ใหญ่หน่อยใช่ไหมผู้ใหญ่อายุ่แบบ40ขึ้นอย่างเงี้ย
เสียใจ ใช ตอนนี้มีหมดแล้วค่ะ
40 50ครบเลย
มีหมดคือ
ครบทุก segment เลย
ใช่คือรู้เลยว่า
อือฮึ
อ่ะเดี๋ยวถ้ามาแล้วความต้องการของคนหลากหลายมากจริงๆเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคอยดูนะถ้าเขาบอกว่าพี่ต้องการแบบนี้ไม่ชอบแบบนี้เราจะแบบมีให้ทุกแบบ
อืม แล้วผมถามไอซ์นิดนึงดิตอนนี้ตลาดใหญ่สุดของ Celeb Closet เนี่ยจะเป็น segment ไหน
เป็นช่วงนะช่วงแต่ละเดือนไม่เหมือนกัน
อืม อ๋อจะมี period เรียกว่า period แต่งงาน
ถูกจะมีช่วงแต่งงานเลยแบบว่ามากันทั้ง
ก็จะเป็นแต่งงานเลย
family เลยเป็นแบบว่าญาติถ้าญาติฝั่งแบบว่าเจ้าสาวเจ้าบ่าวเนี่ยก็จะต้องจัดเต็มชุดปักเลื่อม
เจ้าสาวเนี่ย อ
เพราะว่าเราเป็นแบืบว่าเจ้าภาพ
ม ถูกต้อง
ถูกแล้วก็จะมีแบบว่าไปร่วมงานค่ะก็จะเบาๆพอประมาณหรือว่าช่วงบางเดือนก็จะเป็นงาน
อ๋อ
prom
เรายังจำได้นะตอนม.6 เราเนี่ยใส่เสื้อเหมือนนักศึกษาแค่นั้นเอง
เออ เอางี้ตอนมหาลัยเลยงานใบเนียเนี่ย
เออ ไปเนี่ยเป็นไง
ก็ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงยีนเดี๋ยวนี้แบบ
เหมือนกันเลย
ทุกลงตอนนี้เนี่ยโอ้โหรุ่นน้องแบบว่าน้องๆที่เข้ามาที่ร้านนะคะ
ใช่ จัดเต็มมาก
จัดเต็มมากแล้วเขาจัดที่โรงแรมอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเออมันเป็นความประทับใจของเด็กเนาะในการที่อยากจะสวยที่สุดแบบมันคือ
เฮ้ย อืม
ก้าวเท้าเข้าสู่แบบวัย
เรียกว่า อีกชีวิตหนึ่งอีกโลกหนึ่งอีกโลกหนึ่ง
แบบว่าอีกชีวิตหนึ่งเพราะฉะนั้นงานเนี้ยเป็นงานที่เขาแบบแต่งตัวสวยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็จะมีแบบงานรับรางวัล
อืม เต็มที่ โอเค รับรางวัลก็อันนี้ต้องเป็นกลุ่มดาราหรือเปล่า
มีด้วยค่ะกลุ่มดาราด้วยแล้วก็กลุ่มแบบผู้ทำงานที่แบบว่าเลื่อนตำแหน่งได้รับรางวัลอะไรเงี้ยเขาก็จะต้องบอกว่าถ้า
อืม อืม
on stage เนี่ยเราจะต้องใส่อีกชุดอีกแบบหนึ่งนะที่มีการเล่นไฟมีการแบบขึ้นรับรางวัลเราต้องแบบไม่น้อย
อืม สมมุติว่าเป็น top sales ปุ๊บเนี่ยขึ้นไปแล้วรางวัลก็ต้องมาเช่าชุดที่ Celeb Closet เหมือนกัน
ถูก ใช่เยอะมากเลยค่ะ
ไอ้ยาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องบอกเซลล์ที่บริษัทเนี่ยมาเช่าที่ Celeb Closet ด้วย
ถูก เธอมีเป็นพันชุดรับรองว่าแต่ละแบบว่าแต่ละครั้งที่เขารับรางวัลเนี่ยชุดเขาจะไม่ซ้ำแล้วเขาก็ไม่ต้องไปลงทุนจ่ายตังค์แพง
อืม ถูกต้อง อันนี้ที่สำคัญที่สุดเลยคือเช่าด้วยเนี่ย1,500ยัน5,000
ใช่ค่ะ
ผมบอกได้เลยว่า affordable แล้วก็เหมือนกับรับได้เลยนะราคาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยโอเค
อืม ใช่
นะราคาเหมือนกับชุดหรูแต่ราคาเนี่ยติดดินเลยนะ
อืมแล้วที่สำคัญนะคะแค่เช่าไปไม่ต้องอะไรเลยเราจะแบบว่ากลับมาซักแห้งของเราเอง
ครับผม อ๋อ
ดูแลเองแล้วก็ที่สำคัญนะคะเรามีแบบว่าช่างคอยเย็บชุดให้แบบพอดี
บางทีต้องเก็บอะไรอย่างงี้
ใช่รู้ป่าวว่าแบบชุดราตรีนี่เป็นอะไรที่แบบละเอียดอ่อนมากเลยนะเหลือแค่แบบนิ้วเดียวก็ทำให้ดูชีวิตเปลี่ยนคือพอเราเก็บให้มันพอดีปุ๊บนิดนึงนะเดินแล้วมันจะสับมันจะใช่นั่นแหละคือชุดราตรี
อ่า ถูกต้อง ไซส์ผิด อือฮึ เฮ้ยยะ โอเคปกติเนี่ยไปออกงานหรือเวลาไปรับรางวัลเนี่ยก็ต้องมีการเก็บชุดอะไรอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหม
ถูกต้องเก็บเพราะว่าเราไม่ใช่แบบว่าหุ่นที่จะแบบสามารถใส่ทุกชุดแล้วมันแบบ
อืม
พอดีบางทีสายอะไรเงี้ยมันอาจจะเหลือนิดนึงแต่ถ้าเก็บแล้วมันจะตึงขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบ
อ๋อ
รู้ไหมพอชุดตึงอ่ะอกผายไหล่ผึ่งมันจะมาเอง
อืมผม
ถ้าสมมติชุดหลวมบางทีเราก็ยืนแบบอย่างนี้ได้แต่พอเราเก็บชุดให้มันแน่นเราก็จะแบบอกผายไหล่ผึ่งแล้วทุกอย่างมันจะแบบว่า
ไอ้เดี๋ยวถามนิดนึง
ดูแบบภูมิฐานเอง
เดี๋ยวถามนิดนึงเมื่อกี้พูดถึงดาราแล้วตอนนี้มีดารา
อือฮึ
คนไหนบ้างที่ใช้บริการ Celeb Closet เป็นประจำเลยอะไรอย่างนี้ก่อน
น้องๆอ่ะรุ่นใหม่เยอะมากน้องๆรุ่นใหม่เยอะมากแต่เอาชุดที่แบบว่ามีดาราที่เอาชุดมาให้ที่ร้านก็มี
น้องๆรุ่นใหม่ๆ เฮ้ยอยากมีแบบซูเปอร์สตาร์ทุกคน
อ่ะจริงค่ะเอาซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยนี่คือมีชุดอยู่ที่นี่หมดเลย
อ่ะ
คุณชมพู่
ชมพู่มี
คุณอ้ำ
อ่า
คุณพลอยคุณปู
โอเค โอเค
คุณวุ้นเส้น
โอ้โห
คุณเอมมี่คือ
พวกนี้ก็รวมไปเนี่ยถ้าเกิดรวม follower ใน Instagram นี่อาจจะครบ 60 ล้านคนแล้วนะ
โอ้สิบล้านคนทั่วประเทศ
น่าจะครบทั่วประเทศแล้วโอเคคือโอ้โหเรียกได้ว่าครบทุกคนเลยนะครับผม
อ่าฮะ ใช่เนี่ยค่ะก็ชุดเราก็จะแบบว่า
อืม
แบ่งเป็นเฉดสีไว้เพราะว่าสำหรับ
อืม
งานก็จะมีธีมสีอะไรเงี้ยก็จะแบบจัดเรียงไว้ให้สวยงาม
ถูกต้อง แล้วถามไอซ์หน่อยตอนนี้สีอะไรในปีนี้ที่มาแรงมากๆบ้างสีนี้สีอะไรบ้างปีนี้
ปีนี้เหรอจริงๆมีช่วงหนึ่งนะที่
อืม
จะต้องเป็นแบบว่าปักอะไรเยอะๆอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยกลายเป็นสีแบบซอฟๆแบบว่าเบจสีอะไรที่มันดูแบบ
เบจก็เป็นรูปเรียบหรูดูดี
เรียบหรูดูดีอะไรเงี้ยแบบ
อื ม
ดูไม่ฉูดฉาด
ก็เลยจะสีที่เรียกว่าไม่ได้แรงมากเนาะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวยังไงช่วงหน้านะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ไอซ์นะครับผมพาท่านผู้ชมนะไปดูเรียกว่าเดี๋ยวให้ไอซ์เนี่ยลองเปลี่ยนชุดให้เราดูเลยว่าสุดท้ายเนี่ยเวลา เปลี่ยนชุดใหม่เนี่ยจะสวยขนาดไหนช่วงหน้าติดตามชมครับ
อือฮึ